เจ้าสวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับค่ะ
ได้หกห้า
สู่ช่องอารามศรีวิเชียรเลิศค่ะ
โต
อยากจะให้อ่าเพื่อนๆดู วิถีอ่าบ้านๆค่ะ อันนี้อ่าไซไซหอมแป้นนะคะ
โอ้
ไซหอมแป้นค่ะ
อืม
ก็อาจจะว่าง่ายก็ง่ายนะคะ จะว่ายากก็ยากค่ะ เพื่อน
ปลายมันแห้มแล้วก็
ๆค่ะ
เอาใบเหลืองออกเอาปลายเด็ดปลายมัน
ค่ะ นี่นะคะ
นี่ นี่เด็ดเด็ดปลายตรงนี้ ถ้าใบเหลืองก็เอาออก
ค่ะ อันนั้นที่ไซแล้วนะคะ
อืม
ฝั่งนั้นไซแล้ว
ปุ่นเป็นมัด
ค่ะ อันโน้นก็ใสแล้วนะคะ อันนี้ยังนะคะ
มัด
ยังนะคะ
มัดละกิโลอีกอะ
ค่ะ โน่นค่ะ
มัดละกิโล
สวยงามสวยงาม
กิโล เขาจ้างกิโลหกบาท
เก่งมากเลยค่ะ เพื่อนๆ
อืม
เทคนิค <laughs> เล็กๆน้อยๆค่ะ เอามาฝากกันนะคะ อารามสีเชื่อว่า อ่า เพื่อนๆบาง อ่า อ่า ท่านนะ อาจจะทำไม่เป็นด้วยซ้ำไม่ไม่รู้จักใช่ไหมคะ หอมหอมแป้นนี่ อ่า
เขามาทำกุ้ยช่าย
เขาไปทำกุ้ยช่ายนะคะ แล้วก็ใส่ผัดไทยอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อนๆก็คง อ่า จะได้ชิมกันอยู่นะคะ อันนี้จะมีทุกวันนะคะ มีทุกวันค่ะ มีทุกวันค่ะ แต่ดูแล้วก็สวยงามนะคะ สวยงาม สวยงามมากมาย แต่ต้องใจเย็นนะคะเนี่ย
อืม
<laughs> ถ้าใจไม่เย็นไม่นั้นจะมีน้ำล้างมือด้วยนะ เนี่ยล้างไอ้นี้ด้วย ถ้าใสเสร็จแล้วก็ล้าง นี่อันนี้คือไซส์เสร็จแล้วสวยงามนะคะ จะเป็นอ่า
มัดละกิโล
กิโลหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆค่ะ